คนนี่เวลาใกล้จะตายเนี่ย มันจะมีนิมิตปรากฏ ภาพอดีตที่เราเคยทำมามันจะผุดขึ้นมาหากจิตนี้ไม่มีกำลังจิตเกาะลมไม่ได้ จะไหลไปกับมโนภาพนั้น ปุถุชนนี่จึงไม่สามารถปิดนรกได้ คนที่ฝึกฌานฝึกสมาธิไว้ดี พอจิตเนี่ยเขาเรียกว่าใกล้จะดับขันธ์เนี่ยจะมีแสงสว่างปรากฏ ภาพนิมิตต่างๆไม่ปรากฏ นะพวกนี้ก็จะไปสู่อีกภพหนึ่ง หากมีความมืด ปรากฏ นะก็จะไปอีกภพหนึ่งนะบางคนก็เป็นนิมิตนะถ้าหนักเข้าหนักเข้าถึงกับร้องโอดร้องโอยไปตามเสียงนั้นเห็นหมูก็เป็นหมูเห็นหมาก็เป็นหมา นะ มีความกลัวยายาไม่แล้วยอมแล้วสารพัดอย่างสังเกตดูสิเพราะเกิดจากกรรมที่เราสะสมไว้ คนที่ฝึกสมาธิไว้ดีก็จะพอได้เอาตัวเองรอดได้หน่อย นะส่วนผู้ที่ฝึกอานาปา นะ คนที่ฝึกอานาปาไว้จนบริบูรณ์แล้ว นะ สิ่งต่างๆจะปรากฏขึ้นไม่ได้เลย จะมีแต่ลมหายใจเข้าหายใจออกจิตจะเกาะอยู่กับลมแนบอยู่กับลมเพียงเท่านั้น ตายกับลมได้ก็เป็นพระอรหันต์ นะ